โครงการเผาใบไม้ต้นหญ้าให้กลายเป็นถ่านคาร์บอน เพื่อลดปัญหาไฟป่าและฝุ่นพิษ ที่ห้องประชุมพิงพาเลซ โรงแรมเชียงใหม่ฮิลล์ ถนนห้วยแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นายธรรมยุทธ เจนพิชิตกุลชัย ประธานกรรมการในเครือบริษัท กู๊ดเทียนกรุ๊ป จำกัด เจ้าของศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดิน อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เป็นประธานในพิธี และให้เกียรติเป็นวิทยากรกิตติมศักดิ์ในการประชุมหารือการขับเคลื่อน โครงการเมืองเชียงใหม่ ดินน้ำลมไฟสะอาด โดยมีนายคมสันสุวรรณอัมพา อดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ให้เกียรติเข้าร่วมประชุม สำหรับโครงการนี้ ต้องบอกว่าเป็นโครงการที่ดี จะช่วยทำให้ปัญหาไฟป่า และฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรง ต่อเนื่อง ในหลายปี จนทำให้จังหวัดเชียงใหม่ กลายเป็นสภาพที่มีสภาพอากาศแย่ที่สุด ซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากชาวบ้าน ลักลอบเผาป่า ทำให้ดินน้ำลมไฟไม่สะอาด ชาวบ้านเกิดอาการเจ็บป่วย ทางบริษัทกู๊ดเทียนจึงขอนำเสนอโครงการแก้ไขปัญหาไฟป่าและฝุ่นพิษ ด้วยวิธีไม่ซับซ้อน แถมยังเป็นผลดีต่อสิ่งแวดล้อมที่ยังสร้างรายได้เสริมให้กับชาวบ้านควบคู่กันไป ด้วยวิธีง่ายๆ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ คุณจิรฐาน แจ่มสุวรรณ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด สอง สาม เก้า หก เก้า วลิศลาทินนา นิวร้อยแปด มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน
นะ
เผาเคย
เผา
มา
เผาไปแล้วเคยเผาให้สื่อดูแล้วนี่ครับ
เผาไปแล้ว อันนี้เผาไว้ให้ดู
เผา
ก็จะเสียเวลาไปยังไง
นอนเนี่ยอ่ะ
กว่าจะเผาได้ก็ครึ่งชั่วโมง
นี่ผสมเสร็จปุ๊บก็เป็นเป็นปุ๋ยเลยครับ
ผสมละ ฮะเนี่ย
อันนี้เผาจากอะไรฮะ
เอ๊ะเดี๋ยวพอเราได้ตรงนี้เนี่ยเอ่อสำหรับ
ออกใบไม้สักใบไม้สัก
เนี่ยกะ
น้ำปุ๋ยพวกนี้ยังคงต้องใช้อยู่
มันต้องใส่กับไม้
ก็
อันนี้
กับไม้
ส่วนหนึ่ง
อันนี้คือเราเราพูดถึงเรารักษาดิน
แล้ว
ฮะฮะ
ตัวนี้คือตัวรักษาดิน
ไม่ดี
อันนั้นทางใบ
อันนั้นทางใบทางอากาศ
อืม ครับ
มีควันเลย ก็ดีอะ
อ๋อเนี่ยได้ปุ๋ย
คือ
ได้ปุ๋ยออกมาเลยนั่น
เขาซิ
จริงๆจริงๆใบไม้มันนิดเดียวนะเผาได้เนี่ยเดี๋ยวตรงเนี้ยกระจกเนี้ยก็ได้ละ
ครับครับใช่ฮะใช่
อ่ะ
เออจุดหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวให้ท่านดูหน่อย
เอามาเลยตรงนี้เลยมา
คำว่าคาร์บอนเนี่ยมันจริงๆมันก็คืออาหารห่วงโซ่ของ สัตว์ทุกชนิด คาร์บอนแต่มนุษย์เราเนี่ย พยายามทำคาร์บอนให้ลอยขึ้นไปทำให้โลกร้อน ไม่รู้จักเอาคาร์บอนเนี่ยดึงลงดิน นะฮะดึงลงดินอันนี้ผมศึกษามาสามสิบสี่ปี ตอนอายุยี่สิบกว่านะครับ ศึกษามาร่วมกับญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเนี่ยเขาสำเร็จ เพราะประเทศเขาเนี่ย เขาเก่งเรื่องคาร์บอนมาก แล้วก็ตอนนี้ก็มีการพัฒนาถังเนี่ยฮะถังอะไรเงี้ยพัฒนา คือพัฒนาเสร็จแล้วเราก็ต้องถามว่าคาร์บอนนั้นน่ะ จะต้องปลดปล่อยได้ แต่ถ้าคาร์บอนทำคาร์บอนเนี่ย ขอโทษนะเพชรเราเนี่ยก็เกิดจากคาร์บอน นะฮะเพชรจากคาร์บอน เข้าใจนะฮะเพราะฉะนั้น คาร์บอนเนี่ยตัวควบคุมโลกโลกใบนี้คือถ้ารู้จักใช้คาร์บอนให้เกิดประโยชน์เนี่ย นะครับก็คือ ดึงคาร์บอนที่ต้นไม้เนี่ยมันต้องโตจากคาร์บอน ถ้าไม่มีคาร์บอนต้นไม้เนี่ยจะไม่มีโอกาสเพราะฉะนั้น มันจะดึงคาร์บอนเข้ามาใช้แล้วปล่อยออกซิเจนออก นะฮะเหมือนสาหร่าย สีเขียวแกมน้ำเงิน นั่นก็คือดึง คาร์บอนเข้าไปใช้แล้วปล่อยก๊าซออกซิเจนออก